แต่เรานั้นได้นับไปแล้วครับปลายยกที่หนึ่งเอาตัดสีข้างอีกแล้วตัดสีข้างย้ำชายโครงย้ำชายโครงทนได้ทนไปทนได้ทนไป
นักมวยมุมแดงกวนอูอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินเทียราทูลจากกัมพูชาครับ
ชื่นชมทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะนัก
ยกทีมไทยกับกัมพูชาโอ้โหอัดลำตัว
ก่อนครับเผลอๆแตกก่อนด้วยซ้ำนะครับพอแตกแล้วเดี๋ยวมาครับ กวนอูพานสมมาลุ้นอยู่ด้วยครับ
โอ้โหเจอศอกของเทียราทูลเข้าไป
โอ้ยใครจะออกนำครับเพราะผลการเฉพาะไทยกับกัมพูชาเท่ากันนะครับคะแนนอ้าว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 ไปรับเยอะรับเยอะรับแล้วต้องสวน เอาครับตัดลำตัวต่อยหน้าต่อยคู่หัวใจแทงเข่าแทงเข่าอ้าววงแตกหรือเปล่า แหกโค้งซ้ายร้อยเอ็ดแหกโค้งเอาครับมาแล้วครับ ทบต้นทบดอกเลยหรือเปล่าโอ้โหอ้าวจิ้ม กวนอูครับ ปลายยกที่หนึ่งเคาะซ้ายโค้งเคาะชายโค้งเคาะชายโค้ง
อ้าวเริ่มไปไม่เป็นนะครับเทียราทูลต่อยลำตัวครับโอ้โห
โอ้โห
ติดมุมอยู่ครับ
วันนี้สุดมันครับ ฮาร์ดคอร์สุดมันไล่เข้าหน้าบ้านไล่เข้าหน้าบ้านย้ำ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 อ่าครับสุดครับ ไปย้อนความทรงจำกับช่องแปดครับเกิดอะไรขึ้นครับกับมวยคู่นี้ แม่ทำท่าจะไปแหล่ไม่ไปแหล่ครับกวนอูแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ครับไปแย่รังแตนก่อนนะครับแม่แต่แย่นานจริงๆครับสำหรับเทียราทูลครับประเคนครับนี่ครับลำตัวสลับใบหน้าใบหน้าสลับลำตัวครับไปมาไปมาเคาะไปมาครับ นี่ครับโอ้โหโยนเข่าครับลูกนี้ และหลังจากนั้นครับกวนอูเอาคืนครับ ทบต้นทบดอกเลยครับ
ต้องบอกว่าสุดมันจริงๆครับมัน infinity เหมือนเลขแปดครับ ใครๆก็ดูช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ infinity หมายถึงว่ามีจุดหมุนรอบๆครับของเลขแปดครับไม่มีหยุดจริงๆครับดูครับแลกกันครับ โอ้โหดูครับนี่ชุดที่กวนอูเอาคืนครับตัดสีข้างอย่างเดียวครับ ไล่ต้อนเข้าหน้าบ้านเลยครับปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังครับยืนอยู่ตรงนี้เกือบสามสิบวินาทีครับดูครับ บล็อกบนโดนล่างบล็อกล่างขึ้นบนครับ
ใช้หมัดหน้ายันครับเทียราทูล แม่แต่
จริงๆครับ แต่เรานั้นได้นับไปแล้วครับปลายยกที่หนึ่งเอาตัดสีข้างอีกแล้วตัดสีข้างย้ำชายโครงย้ำชายโครงทนได้ทนไปทนได้ทนไปตัวแข็ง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 เรียบร้อยครับ รัวเป็นปืนกลเลยครับไปคนละมือครับ พี่หมอคณิตทีมแพทย์ปฐมพยาบาลดูภาพช้าครับ
นี่ครับรัวสลุดเป็นกลองชุดเป็นปืนชุดเป็นปืนใหญ่ชุดครับโอ้โหลำตัวทั้งนั้นครับสุดจะทนเลยครับเทียราทูลครับ นี่ครับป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 ับต่อยกระสอบที่ค่ายเลยครับอย่างนี้
โอ้โหนี่ครับ นี่ครับการต่อยสีข้างตัดลำตัวนี่มีผลเลยนะครับ โอ้โหหน้าท้องยังมีซิกแพคครับ ชายโครงด้านข้างนั่นแหละครับดูครับ ด้วยอาวุธเอาสับกันเลยสับเลยสับเลย
โอ้ยโดนเข้าไปครับ
เมาแปดเมาแปด
นักมวยมุมแดงซื้อพยัคฆ์สิทธิ์ป๋าเดิมพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชานารัตลอง แหม่ดูส่วนทรงแล้วคอเกรงกลัวจะไม่ครบยกอีกแล้วครับคู่นี้โอ้โหดูครับมาดุเลยครับ
เอาละครับ คู่แรกไปยกแรกอ้าวฤาษีบทยาบทยาทีหนึ่ง
ต่อยมาซ้ายยังไม่ถึง โอ้โหแข้งขวาครับอัดเข้าไปโดน ยกเททิ้ง
ไม่มีเกมการพนันครับว่ากันด้วยอาวุธเอาสับกันเลยสับเลยสับเลย
โอ้ยโดนเข้าไปครับ
เมาแปดเมาแปดเข่าลอยเอาครับ
มาหรือเปล่าครับ
เอาครับ
โอ้โห
เคยมาหายใจแล้วครับคุณมารุตเข้าใจเกมดีครับสามยกชกแบบไหน
โอ้โห
ได้ลุ้นครับแบบนี้ได้ลุ้นทั้งคู่ครับอ้าวบัวลนแล้ว มาลนหน้าผู้บรรยายแล้วครับ สติมาปัญญาเกิดสายย่อโดนเข้าไปสายย่ออีกแล้วพยายามหักศอกซ้ายหน้า แม่แกไปก้มซิกเยอะเกินไปครับ
แม่พยายามจะสวนเหมือนกันนะครับแม่ไปก้มรับบัตรครับกดคอแทงแทงโอ้โหแทงหนักๆครับแต่ละรอง
อ้าวประคองตัวรอดได้หรือเปล่า
ล่วงลงไปเลยครับ
ชกให้เปโร เรียบร้อยครับ
ไปชมภาพช้ากันเลยครับ
โอ้โหดูครับถึงก่อนครับศอกของนารัตลอง ฟันเป้งเข้าไปกระโดงคางพอดีครับปังเข้าไปครับ หล่นทั้งยืนครับ ช็อตสุดท้ายครับนับสุดท้าย
ทางใหญ่ เดินเข้ามาก็โดนครับอ้าวทอนเถิม
อ่านะครับ อย่าเป็นพระเอกยกเดียวครับมาที่นี่ฉายได้ฉายโอ
อ้าวนั่นแหล้ะ
นี่นะครับ
นักมวยมุมแดงผู้สร้างใหญ่ดาบรันสารคามพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาทอนเถิมครับส่วนทอนเถิมครับอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับมี สามสิบเจ็ด ครั้งนะครับ
ชัยเข้ามาด้วยครับ วันนี้
มาเดินเข้าเตะช่วงล่างเลยนะครับทางด้านของทอนเถิมครับต้องโหลดให้
คุณแม่มาปักหลักทำหากินอยู่ภาคอีสานครับอยู่กับผู้กองรันสารคามเอา
อ้าวแล้วครับขวายาวๆอย่างนั้นเลยครับ
ดูแล้วไม่ไม่มีเรี่ยวมีแรงอ่ะขวายัดทีผู้กองรันลุ่นหน้าจอช่องแปดทุกสัปดาห์ครับ
รีโมทเลยครับนั่นแหละครับออกจึกออกจึกครับนั่นแหละครับโอ้โหเตะจนเซครับอ้าวมีบัตรบ้างครับเทินถมครับโอ้โหดูครับขวาอัด
โอ้โห โอ้โห อาจารย์นครศรีธรรมราชเลยครับนู่นครับเปลี่ยงเปลี่ยงเข้าไปครับ โอ้โหดูครับเตะยัดชายโครงเตะยัดท่อนแขนครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเตะให้รู้จักครับคุณมารุตครับเอียงกระเทเล่ครับโดนดอกนี้เข้าไป
แต่โดนตรงไหนก็ยุบตรงนั้นเลยครับไม่เป็นต้นแขนหรือว่าชายโครงนะครับ นี่ครับมีหมัดแจมด้วย ทางด้านของเทินเดินเข้ามาก็โดนครับอ้าวทอนเถิม
อ่า ต้องเป็นพระเอกตลอดสามยกนะครับ อย่าเป็นพระเอกยกเดียวครับมาที่นี่ฉายได้ฉายโอ
อ้าวนั่นแหล้ะ
นี่นะครับ โดนไปเยอะๆท่อนแขนครับแม่ดูกุยช่ายครับดูกุยช่ายครับ แม่ออกหน้าออกตาเหลือเกินครับโอ้โหไม่ไหวครับโอ้โหท่อนแขนซ้ายครับ ท่อนแขนซ้ายครับในภาพรวมๆก่อนครับดูครับนี่ครับเตะยัดเข้าไปครับ โอ้โหยกที่ผ่านมาก็อ่วมอรไทยอยู่แล้วครับแล้วดูยกนี้ครับมาซัดสองเม็ดไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหมันล้ามันปวดไปถึงนู่นเลยครับยกแขนไม่ขึ้นแน่ครับคุณมารุต ดูครับสาดไปแต่ละดอกครับ นี่ครับเต็มเต็มหน้าแข้งทั้งนั้นเลยครับ
โอ้พวกนี้ก็จับซ่อมก็สั่นพับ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 เลยครับแขนซ้าย โอ้โห ดูอีกครั้งนึงครับไปอัดเข้าไปครับไม่ไหวเลยครับพรเถิม
มาแล้วเตะหนักจริงๆครับ ใช้หนักแข้งเตะทั้งนั้นเลยครับ มันเจ็บมันปวดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับออกมาต้นน้ำก็ที่เดิมครับแต่ว่าเวลาใหม่ยกสองครับ สองทีเท่านั้นแหละครับนี่มีอาการแล้วครับพยายามจะกัดฟันครับแล้วก็ ดูครับ เจอแบบเจ็บปวดรวด
แดงสำเร็จชอชนานันท์พบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาเพียวชี
บนเวทีธินกรณพัทลุงโอ้ยแทงสวนเลยครับ แม่ดูดีๆครับโดนเลยครับ
เก้า
โดนอะไรครับยังให้โอกาสครับยังใช้บริการไม่ครบสามยกโอ
โอ้โห้
ย
บวกกัน
หล่นเลยครับ โอ้โหต้องดูภาพช้าครับหันหลังให้ผู้บรรยายครับ ไหวหรือเปล่าครับ สายศีรษะแล้วก็โอ้ไม่ไหวครับ โครมเดียวครับ ตีไข่แตกแล้วครับชอชนะนันท์
โอ้โหบวกกันโครมเดียวนี่ยังดูไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับแทงเข่าสวนกันเลยครับเพียวชีแล้วก็โดนศอกครับ ศอกของทางด้านสำเร็จนี่ครับฟันเฉือนเฉือน เนี่ยลูกนี้โดนเข้าไปแล้วครับแล้วก็ลงไปเลยครับโดนเบ้าตาเลยครับ ไม่โดนเบ้าตาก็ประมาณสันจมูกครับเพราะลงไปคลำสันจมูกครับ
เป๋ตั้งแต่ศอกแล้วนะครับ นั่นแหละครับ <laughs> แข้งนั้นไม่โดนครับ หล่นตั้งแต่ศอกครับเป้งเข้าไปครับ โอ้โหมีปัญหาเลยครับ น่าจะถึงกับต้องงัดหรือเปล่าครับ นี่ครับ พิษศอกนะครับไม่ใช่พิษรักแรงหึงครับ เป็นพิษศอกของทางด้านของสำเร็จชอชนานันท์ครับ จากขอนแก่น ดูหลายๆมุมครับโอ้โหดูครับวูบไปเลยครับ มุมนี้ชัดเจนครับ ปักเข้าไปครับวุฒกันอยู่ที่ร่างกายครับหมัดเท้าเข่าศอก
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับสี่สิบห้าครั้งชนะแหมรูปร่างนี้ถือว่าได้กันโอ้โหอัดแข้งเขาชายโค
ครับใครออกก่อนถึงก่อนครับทรงแบบนี้
แหมเหมือนสอยมะม่วงเลยครับตัวเตี้ยกว่าอยากได้มะม่วงก็ต้องสอยครับได้เลยครับ
อาวุธนั้นอยู่ที่ร่างกายครับหมัดเท้าเข่าศอก เรียบร้อยครับโอ้โห หวาดเสียวเลยครับผู้บริหารช่องแปด อยากดูก็อยากดูครับเอามือปิดตาไว้ข้างหนึ่งก่อนครับ
โอ้โหโดนไปเต็มรัดเลยนะครับคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ถึงกับตะลึงเลยนะครับ
ดูครับดึงครับ หลุดครับหลุดแล้วหันมาครับเปรี้ยงเข้าไปโอ้ย เต็มกระโดงคางครับ ไม่หลับก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรครับแบบนี้ครับดูครับ หันมาเจอโมเมนตัมพอดีครับ เวลา